กดตัวนี้เนี่ยจะถ่าย <laughs> ว่ามันรอจัง โอเค มายัง
มาแล้วครับ
เออ
เสียงชัดด้วย
ลืมกดถ่ายทอดสด
ทำไมยิงกระแสหูฟังนะครับ
หนังมาก
เอาตัวนี้เอาตัวสอง
แชร์เลยนะครับ
แชร์
ตัว
แชร์ได้แชร์ได้แชร์แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนึงเดี๋ยวค่อยๆจับเดี๋ยวให้นายพูด
ได้ครับแชร์ได้
นี่ขึ้นมาตอนนี้ขึ้นมาคือความเคลื่อนไหวของเรามันจะได้ตัวนั้นมันดี
ดู
มีคนเข้ามาชมหรือยังแบงค์
เดี๋ยวต้องให้กองเลย
อ๋อยังไม่ได้แชร์ใช่ไหม
สมาคมครับ
รออนุมัติอนุมัติก่อน
แชร์เข้าเพจสมาคมกีฬาฟุตบอลจังหวัด
ไม่
ไม่เดี๋ยวผมต้องอนุมัตินะ
ไม่ต้องครับแต่ให้กองเข้าไปเช็คดู
ไม่ต้องอะไรเลย
เปิดทั้งหมด โอเค
ได้ดูได้เลยไหมเนี่ย
กดเข้าไปดูได้เลย วิธีนี้คือตอนที่เขาใส่เนี่ยเขาก็ใส่เข้ามาปุ๊บแล้วเขาก็มาดูทางนี้
ทำเนี่ยต้องไปดูในนั้นว่ามาแชร์ต่อดูย้อนหลัง
นี่เริ่มเลย
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว พอเราสิ้นสุดปุ๊บ
เดี๋ยวให้ พี่โดมเดิน
ที่ไหนอ่ะ
กวนตีนเรื่อง
สมาคมเหรอ
ไม่ได้ภาพขึ้น ภาพย้อนหลัง
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
สวัสดีคนดู
สวัสดีครับ ฟุตบอลทุกทีม
ดูคนดู
ใส่ไปแล้วนะใส่ไปแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปดู ห้าคนดูอยู่ในขณะนี้
มีดูกี่คน
ร้อยเกิน33คน เพราะมันมีหลังสามที่
แต่เขามาดูย้อนหลังได้
คือทันสมัย
ห้าคนดูแล้ว ตอนนี้มีผู้เข้าชมมาแล้วนะครับ5 คนนะครับเราจะรอจนกว่าจะครบทุกทีมนะครับทั้งหมด33 ทีมถึงจะเริ่มจับสลากนะครับเพื่อความโปร่งใส ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ตอนนี้รอเซตนะครับเซตเครื่องก่อน
เนื่องจากเมื่อวานมันเงินรางวัลสูง แสนกว่าบาท
เราจับสลากแบบ New Normal พี่ จัดก็จัดแบบ New Normal คนในสนามห้ามเกินห้ามมีคนเข้าไปดู
เออ เอ๊ะเดี๋ยวเอาแมวออกมา
ช่วยกันกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับที่เป็นเพื่อนที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ครับ FA นะครับแข่งขันวันที่18
นั่นแหละ ทุกคนก็แชร์ไงวะแชร์ในแบงค์เลยใช่ไหม
ไม่ต้องแชร์ผมมาแชร์กัน
ลองให้แชร์
ขณะนี้เวลานะครับ 10:42 น.นะครับเราจะเริ่มทำการจับสลากอย่างเป็นทางการนะครับโดยให้
แชร์ตรงนี้เหรอนะ
พี่โดมนะครับเป็นคนจับนะครับ
ใช่ครับใช่
จับสลากแบ่งซ้าย
ที่ขาด
รู้สึกจะเป็นทางการมากเลยนะครับแบบมา
เสียงเข้าต้องให้แต่ละคู่
พี่โดมเนี่ยเริ่มเลยไหม ไปเริ่มเลยก็ได้
มีผู้ชมเข้ามาแล้วนะครับ5 คน
เจ็บละ
ถือว่าเป็นสักขีพยานนะครับในการจับสลากในครั้งนี้นะครับเพื่อความโปร่งใสนะครับแต่ละทีมที่ส่ง
เลยนั่งไหน
เข้ามานะครับมีส่วนร่วม
นั่งหน้ามันนี่เป็นแบ็คกราวด์
บางทีมก็ส่งเข้ามาแบบ มีส่วนร่วมเฉยๆนะครับ เพื่อ
ไปดูนั่งเนี่ย
เขาเรียกว่า ร่วมด้วยช่วยกันนะครับรายการ มงคล FA ครับในดอยนะครับ พวกเราคิดถึงนายนะครับ
ทางฟีฟ่า
ประธานฟีฟ่าก็ได้นั่งมาแล้ว ได้เริ่มนั่งมาแล้วสำหรับสลากนะครับผมเอาลงไปแล้วนะครับสำหรับสลากจำนวน
แรก
33 หมายเลขนะครับ วันนี้มีสักขีพยานนะครับ ทั้ง ประธานสโมสร PPS นะครับแล้วก็ประธานกรรมการผู้จัดการ อะไรดี
เอาที่
มาเต็มยศเลย
สปอนเซอร์รายใหญ่ของ
ผู้สนับสนุนหลักนะครับในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้
เอาให้พี่ชายจับเลยพี่ดอยพี่โดม
สลากอยู่นี่นะครับสำหรับการจับสลากจะให้ พี่โดมนะครับซึ่งเป็นพี่ชายของคุณดอยของเรานะครับเป็นคนจับนะครับ
กล้องอยู่นี่ครับ
แล้วก็จะโชว์หมายเลขนะครับให้ ผู้ที่เข้าชมได้รับทราบว่าแต่ละทีมจะอยู่สายไหนนะครับซึ่งเราจะแบ่งกลุ่มนะครับแบ่งกลุ่มเป็น4กลุ่มนะครับกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C และกลุ่ม D สำหรับทีมที่เข้า ร่วม การแข่งขันในครั้งนี้จำนวนทั้งหมด33ทีมนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่ม D นะครับจะมี9ทีมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตเชิญพี่โดมจับทีมแรกกันเลยครับ ปะปาเพชรบูรณ์นะครับทีมแรก ครับปะปาเพชรบูรณ์ครับ นะครับหมายเลข32นะครับปะปาเพชรบูรณ์
จับต่อเลย
ผมมองไม่เห็นหรอก
ลงมาอยู่ทางซ้าย มันใช้ของ ทีมที่สองครับ หนีเมีย FC หนีบ่อยหรือเปล่า หนีเมีย FC หมายเลข30ครับ เลข30หนีเมีย
ไม่เห็น
เลข30หนีเมียนะครับ
ขยับตัว
ไม่เห็นหรอ
ไปครับพี่ต้น ต่อไป
ต่อไปทีมที่3ครับแคปิตอลนะครับสำหรับแคปิตอลนี่ รองแชมป์ฟุตบอลอีโก้หรือเปล่า
เพื่อนสูงเลยเหรอ
แคปิตอลหมายเลข15นะครับ พี่แมวหมายเลข15นะครับ ทีมต่อไปครับทีม ภาษาอังกฤษซะด้วยอ่านไม่ออกครับพี่ทีมอะไร ไฮไลท์
ของพี่เต้เต้เพชรบูรณ์
ไฮไลท์อะไร
ไฮไลท์โปรดับเปอร์ตอรี่
ไฮไลท์โปรตารี่นะครับภาษาอังกฤษ หมายเลข7ครับสำหรับทีมพี่เต้ครับ
เต้เพชรบูรณ์
เต้เพชรบูรณ์หมายเลข7นะครับพี่
มาจัดสรรอะไร จองได้
เอาตัวย่อหน่อยครับหมายเลข7ครับ ไฮไลท์เหรอพี่
ต่อไปเฉียบ
เดี๋ยวไว้แค่นี้พอเฉียบต่อไปทีมเฉียบนะครับทีมเฉียบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ทีมที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ นี่นะครับเราจะอ่านตามรายชื่อนี้นะครับ ทีมเฉียบ ทีมเฉียบหมายเลข21ครับ21เฉียบ ทีมต่อไปครับ ตามใจ FC ตามใจ FC หมายเลข13ครับ13ตามใจ ต่อไปทีมที่7ครับเครือแก้ว เครือแก้วได้หมายเลข11นะครับหมายเลข11ครับเครือแก้ว
เหลือแก้ว
ต่อไปศิษย์หลวงพ่อทั่งเอครับ ศิษย์หลวงพ่อทั่งเอ ศิษย์หลวงพ่อทั่งเอได้อะไรได้หมายเลข27ครับ27ศิษย์หลวงพ่อทั่งเอ ต่อเลยพี่
ศิษย์หลวงพ่อทั่งบี
ต่อไปศิษย์หลวงพ่อทั่งบีครับ ศิษย์หลวงพ่อทั่งบี หมายเลข28ครับ หมายเลข28หมายเลข28อยู่สายเดียวกันด้วย
เฮ้ย
จับแบ่งนะครับ
จับใหม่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 
ต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่าศิษย์หลวงพ่อทั่งส่ง2ทีมนะครับจับได้หมายเลข27กับ28เราไม่ได้ล็อกนะครับขออนุญาตจับใหม่นะครับ หมายเลข17ครับหลวงพ่อทั่งบี17สำหรับทีมใดที่ส่งมา2ทีมนะครับเราจะไม่ให้อยู่ด้วยกันนะครับ
ไปวัดชนะชัย
เดี๋ยวตกรอบทั้ง2ทีม <laughs> ต่อไปทีมวัชรชัยครับของอาจารย์มาโนชนะครับที่ส่งเข้าร่วม อาจารย์มาโนชได้หมายเลข19ครับวัชรชัย ทีมโรงเรียนลูกชายผมเอง วัชรชัยต่อไปครับ
ต่อไปเทศบาล3
เทศบาล3ได้หมายเลข24ครับ เทศบาล3
จับมาตั้งนานยังไม่ได้คู่สักคู่เลย ต่อไป
คุณก็รู้ว่า
คุณก็รู้ว่าผมหลานใคร
คุณก็รู้ว่าใคร ไม่อยากรู้เลยน่าจะมี อะไรแอบแฝงหรือเปล่าคุณก็รู้ว่าผมหลานใครนะครับหมายเลข8ครับ ได้แล้ว1คู่
ตีผี เจอทีตีผีก็เลย
คุณก็รู้ผมหลานใคร
ได้ข่าวจะเอาถ้วยลิเวอร์พูลไปโชว์ในงานด้วยนะครับครั้งนี้ฉลองแชมป์ลิเวอร์พูล
พายุ FC
พายุ FC ครับหมายเลข3นะครับหมายเลข3ทีมต่อไปครับ
ออมสินโมบาย
ออมสินโมบายหมายเลข28ครับ28ได้แล้ว1คู่
ต่อไปลมเก่ายูไนเต็ด
ต่อไปลมเก่าครับ ลมเก่าหมายเลข1ครับ คู่แรก ได้แล้ว1ทีม ลมเก่าอะไรนะพี่เอแม็กเกอร์หมายเลข1ลมเก่ายูไนเต็ด
ต่อไปพีเบเกอร์ โหลครับ
ต่อไปทีม Playmaker นะครับ Playmaker หมายเลข10ครับ Playmaker หมายเลข10
ฮัลโหลครับ โอเคโอเคครับครับ ครับครับ
ต่อไป
เป็นเกอร์
เฟน FC แคมสน เดี๋ยวขอเรียกสั้นๆนะครับแคมสนนะครับภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยแข็งแรง เฟน FC ครับของแคมสนครับหมายเลข6ครับ แคมสน หมายเลข6เขียนตัวย่อไว้ แล้วก็เขียนแคมสนอ
ต้นหัวสะพาน
ต่อไปทีมพี่ต้นหัวสะพานครับ ทีมต้นหัวสะพานหมายเลข25ครับ หมายเลข25
จบแล้ว
ขอรับโทรศัพท์จากลิเวอร์พูลนะครับเพื่อติดต่อถ้วย
ก็อะไรครับอันนี้
ต้นหัวสะพานหมายเลข25
ยืมกี่บาทมานะ
โอเคไหมครับถ้วยลิเวอร์พูล ต่อไปรวมเพื่อนครับรวมเพื่อนหมายเลข29ครับหมายเลข29
ธนกิจ
ต่อไปสโมสรฟุตบอล
สโมสร ธนกิจ
ธนกิจ หมายเลข9ครับ ของอาจารย์นัท ครับหมายเลข9
เพลเกอร์
ต่อไป
ต่อไปเลิฟเลิฟ อันนี้ขอเปลี่ยนชื่อเป็น Army FC นะครับเนื่องจากเลิฟ เป็นอาหารทั้งนั้นบอกว่าขอเปลี่ยนเป็นเลิฟ33ครับ
อ๋อ
เป็นไง33นะครับ33
อันนี้ FC
Army FC นะครับเปลี่ยนเป็น Army FC
เดี๋ยวในเขาจะ จ่ายแล้วตังจ่ายแล้ว
เออ
ต่อไป
หวยล็อกจริงๆไม่ได้ล็อกนะครับ
อบจ
พอดีผมไปเม้นใน เว็บอาจารย์อาร์ตของสาร
อบจเพชรบูรณ์
อบจเพชรบูรณ์ครับ หมายเลข16 16อบจเพชรบูรณ์
อะไรนะ
พี่อ่านเลยครับพี่อ่านเลยโชว์ด้วยครับ
เสือดำ
เสือดำ
14ครับ
เสือดำหมายเลข14
คนดูเท่าไหร่ครับ
ต่อไป
คนดูเป็นแสนแล้วครับตอนนี้ยอดไลค์กดเป็นล้าน
ต่อไป ถังน้ำซิ่ง
ถังน้ำซิ่งครับ
โฟ
สี่ สั่งน้ำ
ถังน้ำซิ่ง เจอพายุ
ต่อไปเบสิก
9 คน
26
เบสิก FC 26
ปืน21
21
ปืน21 3มาแล้ว
31
31โอ้โห กับมีเมียซะแล้วโอ้
ต่อครับ
ร้านประจำ
ประจำ5
5
ร้านประจำ5
น้ำร้อน FC
บอล FC
20
20น้ำร้อน
เราและนาย
นี่ต้องเอา
12
เราและนาย
2ต่อไป
ซอยซี่บอย
ซอยที่บอย
ซอยซี่บอยแปลว่าอะไรซอยซี่บอย
18
ซอยซี่บอย18
น้องบัวนาดูเซ็ต
นารุเซ็ต
22
น้องบัว22
ต่อไป
ลิเวอร์พูล
เบอร์2
เบอร์2
ลุงทิพย์ส่วนลุงทิพย์ครับ
ลิเวอร์พูล ส่วนลุงทิพย์22
หมายเลข2
หมายเลข2ครับหมายเลข2
มูเฮา FC
23ครับเดียว
เดี๋ยวเดียวแล้ว มูเฮา FC ครับ
23
23ครับ
หมูเฮานะครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นนะครับสำหรับ การจับสลากในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นโปรแกรมอย่างนี้นะครับสำหรับคู่แรกนะครับคู่แรกจะเป็นการแข่งขัน ของลมเก่านะครับลมเก่ากับสวนลุ่มสวนกับลิเวอร์พูลนะครับกับลิเวอร์พูลสวนลุ่มทีมกว่า คู่แรกนะครับส่วนเวลาคู่แรกจะเริ่มทำการแข่งขันนะครับเริ่มทำการแข่งขันในเวลา 09:00 นะครับ 9 โมงนะครับเข้าไปดูชัดๆนะครับคู่แรกครับใครเจอใครและเส้นทางของแต่ละกลุ่มจะไปเจอใครบ้างนะครับ
เราถ่ายไว้ลงมา
แล้วก็บ่ายวันนี้นะครับตัวเต็มนะครับจะทำให้ แล้วก็จะ ส่งให้อาจารย์อาร์ตอีกที
เดี๋ยวส่งให้เดี่ยวให้เดี่ยวทำ ส่งให้เดี่ยวทำให้ก็ได้
จบแล้วนะจบแล้วครับ
ถ่ายตลอดเวลา